สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผมผู้จัดการโจ๊ก ผู้จัดการโจ๊กขายบ้าน พาพี่น้องมาเบิ่งบ้านครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวพี่น้อง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว จอดรถได้สี่คันพี่น้อง เบิ่งช่างเพิ่นกำลังต่อเติมรีโนเวทอยู่ครับพี่น้อง บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านหลังมุมนะครับ เนื้อที่ 64 ตารางวาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังนี้ชื่อหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านศศิธรนะครับผม อยู่สะพาน 4 มาบยางพรนะครับ ติดนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด สยามอีสเทิร์น อมตะซิตี้นะครับ พี่น้องท่านใดกำลังมองหาบ้านนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่แถวสะพาน 4 นะครับ สะพาน 4 บ่อวิน มาบยางพรนะครับ สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังลงเฮ็ดลงรีโนเวทอยู่นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ห้องโถงเด้อพี่น้อง นี่ห้องโถงครับ เฮาเก็บสีให้อยู่ครับ เป็นบ้านหลังมุมครับ ข้างในเฮาก็เฮ็ดเป็นสีขาวให้นะครับผม แบบนี้เลยครับ สีขาวให้นะครับผม แถมแอร์นะครับ กล้องวงจรปิดก็แถมนะครับ ฟรีแอร์ ฟรีโอน ฟรีค่าจดจำนองนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังนี้อยู่สะพาน 4 ครับ สะพาน 4 บ่อวินนะครับผม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำก็กว้างๆ ใหญ่ๆ จั่งซี้แหละครับ นี่เลย อันนี้ก็ห้องครัวครับ อันนี้ห้องครัวนะครับ นี่ครับ ซิงค์เคาน์เตอร์นะครับ มีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อ่างล้างจาน เตาแก๊สนะครับ ตู้แขวนนะครับ นี่ครับ กว้างๆ จั่งซี้เลยครับ อันนี้เป็นส่วนข้างหลังนะครับ ของห้องครัวนะครับ บ้านหลังใหญ่แฮงพี่น้อง บ้านหลังนี้ครับ ชื่อหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านศศิธร 16 นะครับ นี่เลย อาจสิรกๆ แหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่นะครับ มื้อนี้ผมมาถ่ายนะครับ มาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คันพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์ 0857547680 นี่ครับ ติดปัญหาอิหยังก็โทรมาสอบถามได้ครับ สนใจอยากมีบ้านนะครับ อยากได้บ้านในเขตพื้นที่ที่สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ เดินทางไปเฮ็ดงานนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเฮาก็หลายอย่างนะครับ เซเว่น แมคโคร โลตัส ดูโฮมนะครับ เซ็นทรัลนะครับผม ปั๊มเชลล์ ปั๊ม ปตท. นะครับ มีหมดนะครับ เส้นนี้ครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบ้านประมาณนี้แหละครับ คันพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ